สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะเช้านี้เมย์ก็พาเพื่อนๆนะคะมาเลาะทุ่งนาหลังหมู่บ้านนะคะข้างบ้านเมย์นี่เองนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> อยู่ซอยหลังบ้านเมย์นะคะไม่ได้หลังหมู่บ้านนะคะซอยข้างบ้านนะคะเมย์เพิ่งเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนู้นสมัยที่ปีที่น้ำท่วมนะคะนี่นะคะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆแต่ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นชัดหรือเปล่ามันย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะกลับกล้อง ให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็น เขาก็จะทำประตูทางออกนะคะ ทำประตูทางออกไว้นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับให้เรือมารับคนออกไปตลาดนะคะเพราะว่าบ้านหมู่บ้านเมย์มันจะเป็นแอ่งกระทะนะคะแล้วก็ มันน้ำลึกมากๆเลยนะคะปี54นะคะเขาก็จะเจาะ ทำประตูทางออกสำหรับเรือหางยาววิ่งมารับคนจากในหมู่บ้านนะคะไปซื้อของที่ตลาดนะคะเพื่อนๆค่ะก็เลยเป็น <laughs> ทางให้มาชมทุ่งได้เมื่อก่อนเมย์ก็ไม่ทราบนะคะเพิ่งเห็นนะคะปั่นจักรยานมาหาถ่ายเพิ่งดอกไม้อะไรสวยๆงามๆก็มาเจอเข้าพอดีเลยนะคะเดี๋ยว กลับกล้องจะได้ไปดูบรรยากาศ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เมย์ก็ <laughs> ได้ที่แห่งใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่แค่ข้างบ้านนี้เองนะคะเมย์ไม่รู้นะคะกำแพงด้านหลังบ้านเมย์นี่เองนะคะ ซอยด้านหลัง เขาจะมีแบบกำแพงที่ เจาะออกไว้เป็นประตูทางออกเมื่อก่อนนี้ตอนปีน้ำท่วมปี54ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะก็น้ำมันท่วมเนาะในหมู่บ้านเมย์นี่เขาจะเป็นแอ่งกระทะนะคะนี่บรรยากาศนะคะมีหมอกลงจางๆด้วยนะคะ ยามเช้า ก็สำหรับให้เรือหางยาวมาจอดรับคนออกไป ซื้อของจับจ่ายซื้อของกันที่ตลาดปทุมเพราะว่าที่ห้างโลตัสอะไรประมาณนี้เพราะว่า จากสี่แยกสันติสุขไปน้ำจะไม่ท่วมนะคะเพราะในหมู่บ้านเมนี่แบบท่วมอย่างแรงเลยนะคะ ก็ทำให้มันจะมีการเจาะเป็นกำแพงเป็นทางออกหลายทางนะคะข้างๆหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะก็เป็นทุ่งนานะคะชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะคะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนายามเช้าพระอาทิตย์กำลังโผล่ออกมาแล้วนะคะ ก็พระอาทิตย์ขึ้นนะคะสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะที่แนวดงตาลนะคะยามเช้า เดี๋ยวลองซูมไปให้ใกล้นะคะนี่นะคะแล้วก็มีหมอกลงจางๆด้วยนะคะยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศทุ่งนา สดชื่นยามเช้าก็ล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เขาทำไร่นะคะ รอบๆรอบๆก็จะมีเป็น ทำไร่ทำอะไรด้วยนะคะ แล้วก็มีนา มีแปลงนานะคะนี่นะคะ ก็เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ <chuckles> อยู่ไม่ไกลจากบ้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ข้างบ้านนี้เองนะคะ บรรยากาศก็สดชื่นยามเช้านะคะ ก็พามาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากัน ซอยหลังบ้านเมย์นะคะ ต้องเรียกว่าซอยหลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ <chuckles> สดชื่นมากๆเลยค่ะ ก็เสียงนกเสียงกานะคะ เสียง ธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็มีหมอกลงจางๆนะคะเพื่อนๆค่ะ หมอกลง สวยมากๆพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะคะ นี่ทิวต้นตาลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนู้นก็เป็นหมู่บ้านอีกเพื่อนบ้าน หมู่บ้านนู้นจะไม่ใช่หมู่บ้านเมย์แล้วนะคะ มันจะเป็นซอยติดกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ทะลุไปได้นะคะ ก็ สดชื่นกับบรรยากาศยามเช้านะคะ อาทิตย์ขึ้นที่ทุ่งนานะคะ ที่ แนวดงตาลนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเอ็ดเอกขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบาย